สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาครับ วันนี้เรา มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบจุดระเบิดนะครับ ตามที่เราได้ทราบแล้วนะครับว่า ระบบจุดระเบิดที่ใช้กับรถจักรยานยนต์นะครับปัจจุบันก็จะเป็นแบบ ซี ดี ไอ นะครับซึ่งเราคุ้นเคยกันมากเลยนะครับคำว่า ซี ดี ไอ นะครับ ซี ดี ไอ ก็มาจากคำว่า Condenser นะครับ มาจากคำว่า Condenser Discharge Ignition นะครับ ซึ่งก็แปลว่าเป็นระบบจุดระเบิดที่ อาศัยการคายประจุของ Condenser นะครับ อันนี้คือตัวสัญลักษณ์ของ Condenser นะครับนี่นะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งหน้าตารูปร่างตัวจริงยังไงนักเรียนนักศึกษานะครับก็ ลองเข้าไป search ดูนะครับพิมพ์คำว่า Condenser นะครับ ซึ่ง Condenser ตัวนี้นะครับ มันจะ ถูกบรรจุไว้ในกล่องกล่องไฟนะครับซึ่งเราเรียกว่ากล่องไฟนะครับก็คือกล่อง ซี ดี ไอ นั่นเองนะครับ เป็นระบบจุดระเบิดที่อาศัยการคายประจุนะครับของคอนเดนเซอร์แสดงว่าคอนเดนเซอร์นี้ ก็จะทำหน้าที่ทั้งเก็บประจุและคายประจุนะครับ ประจุไฟฟ้านะครับเรามารู้ว่ามันทำงานอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีก็คือล้อแม่เหล็กนะครับซึ่งเราเห็นกันอยู่นะครับ ล้อแม่เหล็กนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านซ้ายมือของรถจักรยานยนต์นะครับ ล้อแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ ขดลวด pulse coil ขดลวด charge coil นี่คือสัญลักษณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์มันนะครับลวด charge coil ขดลวด pulse coil นะครับ แล้วก็ มีกล่องไฟนะครับกล่องไฟ นะครับ กล่องไฟ จะ ให้ดูนะครับ กล่องไฟก็จะมีส่วนประกอบนะฮะผมจะวาดให้ดูนะครับว่ากล่องไฟนั้น ส่วนประกอบข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เส้นเหลืองนี้นะครับก็คือภายในกล่องไฟนะครับเส้นเหลืองนี้นะครับ คือกล่องไฟนะครับ นี่นะครับกล่องไฟนะครับ นี่นะครับ มีกล่องไฟนะครับแล้วก็ มี คอยนะครับมีคอยนะครับ ตัวจริงของคอยก็หน้าตาแบบนี้นะครับคอยนะครับ แล้วก็มีหัวเทียนนะครับ ก็มีกุญแจนะครับกุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับของจริงนะครับ ก็มีส่วนประกอบประมาณนี้นะครับ มี pulser coil ใช่ไหมครับ มีขดลวดชาร์จคอยล์นะครับ แล้วกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ ภายในกล่อง ซี ดี ไอ ก็จะมีพวกไดโอดนะครับ ไดโอดหน้าตาของไดโอดนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มี เอส ซี อาร์ นะครับ เอส ซี อาร์ ก็จะมีขั้วสามขั้วนะครับขั้ว anode ขั้วคาโทดขั้ว gate นะครับ มีคอนเดนเซอร์นะครับ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า จะอธิบายให้ให้เห็นการทำงานนะครับ เข้าใจการทำงานของมันนะครับว่า ระบบจุดระเบิดนั้นมันจะทำหน้าที่ในการสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ ให้กับให้กับหัวเทียนนะครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้า ที่ส่งมาจากหัวเทียนนั้นมีประมาณ สองหมื่น โวลต์นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ สองหมื่น โวลต์นะครับ ประกายไฟที่เกิดขึ้นที่บริเวณเขี้ยวหัวเทียนเนี่ยก็จะ ไปทำการจุดระเบิดนะครับ ไอ ดี ที่อยู่ในห้องเผาไหม้นะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนรู้การทำงานของเครื่องยนต์ ไปบ้างแล้วนะครับหรือจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ดูการทำงานของระบบจุดระเบิดแบบนี้นะครับ แบบจุดระเบิดแบบนี้เราเรียกว่าระบบจุดระเบิดแบบสองคอยนะครับทำไมจึงเรียกว่าสองคอย เพราะว่ามีขดลวดที่เกี่ยวข้องกับระบบจุดระเบิดสองตัวนะครับ ก็คือขดลวด pulser coil แล้วก็ขดลวด ชาร์จคอยล์นะครับ ขดลวดสองตัวนี้นะจะอยู่ภายในล้อแม่เหล็กนะครับ ถ้าเราถอดล้อแม่เหล็กออกมาเนี่ยมันจะ ติดตั้งอยู่กับจานไฟนะครับ ซึ่งมีล้อแม่เหล็กครอบไว้นะครับ ครอบไว้นะครับ บางทีก็อยู่ด้านนอก ล้อแม่เหล็กจะมีสองแบบนะครับ คือแบบหงายแบบคว่ำนะครับ ถ้าแบบหงายเนี่ยก็ มองเห็นขดลวดพวกนี้ได้เลยนะครับ ถ้าแบบคว่ำก็ต้องถอดล้อแม่เหล็กออกมาก่อนนะครับ มาดูการทำงานของมันนะครับ เราทำงานยังไงนะฮะ อันดับแรกเราก็ดูเปิดสวิตช์กุญแจใช่ไหมครับ การเปิดสวิตช์กุญแจของมันนั้น ถ้าเป็นระบบจุดระเบิดแบบ ซี ดี ไอ ชนิดสองคอยนี้นะครับ จะเป็นระบบจุดระเบิดที่อาศัยกระแสไฟฟ้าจากล้อแม่เหล็กเป็นหลักนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ ไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ฉะนั้น ที่สวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยกระแส ที่สายกุญแจนะครับ มันจะไม่ต่อลงกราวนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันจะไม่ต่อลงกราวนะครับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ดูที่กุญแจนะครับ มันจะไม่ต่อลงกราวนะครับ การการเปิด on ของมันก็คือ ตำแหน่งของ สายไฟในกุญแจจะขาดจากกันนะครับ ขาดจากกันนะครับ อันนี้เราเรียกว่าตำแหน่ง สตาร์ทนะครับตำแหน่งที่เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ดูการทำงานนะครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับล้อแม่เหล็กก็จะหมุนใช่ไหมครับนี่คือล้อแม่เหล็กก็จะหมุนนะครับการหมุนของมันก็จะสร้าง สนามก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก จริงๆแล้วสนามแม่เหล็กมีมีอยู่แล้วมีตลอดเวลานะครับเมื่อล้อแม่เหล็กหมุนสนามแม่เหล็กก็จะเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กก็จะเหนี่ยวนำให้ขดลวด ชาร์จคอยล์เนี่ยผลิตไฟนะครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ออกจากขดลวดชาร์จคอยล์เนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วของ ล้อแม่เหล็กนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของล้อแม่เหล็ก นะครับถ้า ล้อแม่เหล็กมีความเร็วสูงนะครับกระแสไฟฟ้าที่ออกจากขดลวดนี้ก็จะมากไปด้วยนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ สามสิบโวลต์นะครับในขณะสตาร์ทครั้งแรกนะประมาณสามสิบโวลต์จนถึงร้อยกว่าโวลต์นะครับ ขึ้นอยู่กับแรงสตาร์ทด้วยนะครับ ถ้า เราถีบคันเร่งเออถีบคันสตาร์ทลงแรงเนี่ยนะครับความเร็วก็จะสูงนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ออกจากขดลวด ชาร์จคอยล์นั้น <coughs> จะเป็น จะเป็นกระแสสลับนะครับเราหรือเราเรียกว่า เอ ซี นะครับ เอ ซี ครับเป็นกระแสไฟฟ้าสลับนะครับกระแสสลับ เอ ซี นะครับ ก็จะวิ่งเข้ากล่อง ซี ดี ไอ นะครับเหลืองนี่นะครับนี่นะครับ เข้ากล่องไฟนะครับ เมื่อเข้ากล่องไฟก็จะวิ่งผ่านไดโอดนะครับ ไดโอดตัวนี้ก็จะแปลง ไฟฟ้านะครับจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ ดี ซี ครับ ไฟฟ้าก็จะวิ่ง ซึ่งภายในกล่อง ซี ดี ไอ เนี่ยมันจะเป็น กระแสไฟฟ้าที่ที่ที่จะนำมาใช้ในกล่องไฟเนี่ยจะเป็นไฟกระแสตรงนะครับฉะนั้นต้องผ่านไดโอดก่อน นะไดโอดก็จะแปลง ไฟฟ้าจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับจากกระแสสลับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระแสตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะวิ่งเข้า คอนเดนเซอร์นะครับนักเรียนจำไว้นะครับ ดับแรกเลยทำไมครับก็คือเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ลวดชาร์จคอยล์นะครับ ก็จะผลิตไฟอะไรครับผลิตไฟกระแสสลับ วิ่งมาที่กล่องไฟผ่านไดโอดนะครับ ไดโอดก็จะแปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเก็บไว้ที่คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้คอนเดนเซอร์นะครับ เมื่อล้อแม่เหล็ก หมุนไปอีกนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าที่ล้อแม่เหล็กมันจะมีแผ่นเหล็กแปะไว้ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับแผ่นเหล็กแปะไว้ แผ่นเหล็กตัวนี้มันจะ เคลื่อนที่ไปตาม ล้อแม่เหล็กนะครับ นะครับเห็นไหมครับเคลื่อนที่อย่างนี้นะครับ การเคลื่อนที่ของมันเนี่ย มันก็จะมาเหนี่ยวนำให้กับขดลวด pulser coil นะครับ ขดลวด pulser coil เนี่ยก็จะมี สนามแม่เหล็กนะครับอยู่แล้วนะครับ เมื่อมี เหล็กตัวนี้วิ่งผ่านนะครับจะทำให้สนามแม่เหล็กเกิดในคอยใน pulser coil เนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวของสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะทำให้ขดลวด pulser coil ตัวนี้ผลิตไฟนะครับเป็นไฟกระแสสลับเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าปริมาณของกระแสไฟฟ้านี่น้อยมากเลยนะครับ น้อยมากประมาณหนึ่งโวลต์แค่นั้นเองนะครับ กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะวิ่งผ่านไดโอดเช่นเดียวกันนะครับวิ่งผ่านไดโอด นะแปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงเช่นเดียวกันนะครับ วิ่งผ่านไดโอด แล้วเข้ามาที่ขา G ของ เอส ซี อาร์ ใช่ไหมครับนี่ขา G ตัวนี้นะครับ ขา G นะครับ เมื่อไดโอด มีกระแสไฟฟ้ามากระตุ้นนะครับ ไม่ใช่ไดโอดนะครับเป็น เอส ซี อาร์ นะครับเรียกว่า เอส ซี อาร์ เมื่อมีกระแสไฟฟ้า นะครับ มากระตุ้น ขา G ของ เอส ซี อาร์ เอส ซี อาร์ นี่ก็จะทำงานนะครับ การทำงานของมันก็คือจะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันเองได้นะครับหลักการของมันเนี่ยนะครับ ดังนั้น เมื่อ เอส ซี อาร์ นี่ทำงานนะครับ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้า ที่อยู่ในคอนเดนเซอร์เนี่ยถูกจ่ายออกนะครับ นะถูกจ่ายออกคอนเดนเซอร์ก็จะจ่ายไฟฟ้านะครับที่ที่เก็บไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ วิ่งผ่าน นะครับวิ่งผ่านตัว เอส ซี อาร์ นะครับแล้วก็ ไหลลง ground นะครับ ไหลไหลผ่านไม่ใช่ไหลลง ground ครับไหลผ่าน ขดลวดไฟแรงต่ำของคอยล์นะครับแล้วครบวงจรนะครับ การไหลผ่าน ของกระแสไฟฟ้านะครับผ่านขดลวดไฟแรงต่ำของคอยล์เนี่ยจะทำให้ ขดลวดไฟแรงต่ำเนี่ยเกิดสนามแม่เหล็กนะครับเกิดสนามแม่เหล็กซึ่ง เราเรามา มาดูว่าสนามแม่เหล็ก มันเป็นยังไงครับสนามแม่เหล็ก นี่ฮะก็คือสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าเรา ไปศึกษานะก็จะเห็นว่าเมื่อมี ขดลวด เมื่อมีไฟวิ่งผ่านขดลวดเนี่ยก็จะทำให้ขดลวดเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ขดลวดตัวนี้มันจะพันรอบแกนเหล็กนะครับ ก็ทำให้แกนเหล็ก ภายในคอยนะครับเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้คือสนามแม่เหล็กนะครับอันนี้คือ แกนเหล็กนะครับแกนเหล็กอ่อนที่อยู่ภายในคอยนะครับ เมื่อกี้เราอธิบายว่า เมื่อมีกระแสไฟฟ้านะครับ เมื่อขดลวด pulse coil เนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับจะทำให้ คอนเดนเซอร์เนี่ยจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟมานี่นะครับ จ่ายไฟแล้วก็วิ่งผ่านขดลวด ไฟแรงต่ำนะครับทำให้ ขดลวดไฟแรงต่ำเนี่ยผลิต นะครับ ทำให้ ขดลวดไฟแรงต่ำเนี่ย เหนี่ยวนำให้สนามแม่เหล็กให้เหนี่ยวนำให้แกนเหล็กตัวนี้นะครับภายในคอยล์เนี่ยเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นก็จะเหนี่ยวนำให้กับให้กับขดลวด ไฟแรงสูงนะหรือเราเรียกว่าขดลวด ทุติยภูมินะครับ หรือขดลวดไฟแรงสูงของคอยล์นะครับ เมื่อ สนามแม่เหล็ก บานตัวผ่านขดลวด ทุติยภูมิหรือขดลวดไฟแรงสูงของคอยล์นะครับ คอยล์ตัวนี้นะครับขดลวดตัวนี้ก็จะ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ จำนวน สองหมื่น โวลต์นี่ฮะ สองหมื่น โวลต์วิ่งผ่าน เขี้ยวหัวเทียนนะครับวิ่งผ่านเขี้ยวหัวเทียนบริเวณนี้นะครับ ทำให้เกิดประกายไฟนะครับ อันประกายไฟที่เกิดขึ้นก็จะไปจุดระเบิด ไอ ดี นะครับที่อยู่ในกระบอกสูบนะฮะเกิดการทำงานของเครื่องยนต์ต่อไปนะครับ ทบทวนนะครับง่ายๆนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือว่าอันดับแรกเราก็เปิดสวิตช์กุญแจใช่ไหมครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วต่อไปก็สตาร์ทเครื่องนะครับโดยการ สตาร์ทขาหรือสตาร์ทมือก็ได้นะครับทำให้ล้อแม่เหล็กตัวนี้เคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ของ ล้อแม่เหล็กก็จะ ทำให้ขดลวด ชาร์จคอยนะครับคือขดลวดตัวนี้นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็จะไปเก็บไว้ที่ไหนครับที่คอนเดนเซอร์นะครับภายในกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ ซี ดี ไอ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อล้อแม่เหล็กเคลื่อนที่ไปอีกนิดหนึ่งนะครับแผ่นเหล็กที่แปะอยู่ข้างล้อแม่เหล็กเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาเหนี่ยวนำให้ขดลวด pulse coil ผลิตไฟนะครับ ลวด pulse coil ผลิตไฟก็จะวิ่งก็จะไปกระตุ้นขา G ของ เอ ซี อาร์ ใช่ไหมครับ เมื่อ เอ ซี อาร์ ถูกกระตุ้นก็จะยอมให้คอนเดนเซอร์เนี่ยจ่ายไฟออกนะครับ ไฟที่ จ่ายไฟออกนะครับ ไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะ จ่ายไฟออกแล้วไฟที่เกิดขึ้นไฟที่ออกมาเนี่ยก็จะวิ่งผ่านขดลวด ไฟแรงต่ำของคอยนะครับครบวงจรนะครับ ทำให้ ขดลวดไฟแรงต่ำเนี่ย ทำให้สนามแม่เหล็กที่อยู่ในคอยล์นะครับ ทำให้เอ่อโทษนะครับทำให้แกนเหล็ก ที่อยู่ภายในคอยล์เนี่ยเกิดสนามแม่เหล็กทันทีนะครับสนามแม่เหล็กก็จะบานตัวผ่านขดลวดไฟแรงสูงนะครับ ขดลวดไฟแรงสูงก็จะผลิตไฟ นะครับ สองหมื่น โวลต์ไปยัง หัวเทียนนะครับอันนี้คือหลักการทำงานของ ระบบจุดระเบิดแบบ ซี ดี ไอ ชนิดสองคอยล์นะครับ ก็นักเรียนนักศึกษาก็ ลองทบทวนดูนะครับ แล้วก็ มีข้อซักถามก็คอมเมนต์มาใน ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับซักถามได้นะครับส่วนไหนที่ผมไม่สามารถอธิบายหรืออธิบาย อย่างไม่ละเอียดก็คอมเมนต์แล้วก็ซักถามได้นะครับ ครับผมก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ